สวัสดีเด็กๆทุกคนครับกลับมาพบกับมาสเตอร์เบนอีกแล้วนะครับในวิชากิจกรรมกลางแจ้งนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะ มาเรียนเรื่อง Safety First นะครับหรือปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองนะครับเราจะมาเรียนรู้อะไรบ้างเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวมาสเตอร์มีเพลง มาให้เด็กๆได้ลองกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยชิว
พิงฟอง โปรดระวังจงระวังโปรดระวังจงระวังข้างในและข้างนอกให้ความใส่ใจ
เมื่อเธอนั่งเล่นอยู่ในบ้านมีหลายสิ่งไม่ควรสัมผัส
เตารีดไม่ไหม้ปลั๊กไฟไม่ไหม้
ห้ามปีนป่ายชั้นวางของ
ทำไมล่ะ มันจะลงมา
เมื่อเล่นอยู่สนามเด็กเล่นต้องระมัดระวังอย่ายืนบนนั้น
ชิงช้ากระดานหก
อย่าลงแบบนั้น
หัวลง
ต้องคอยมองนะไม่งั้น
นั่นอะไร เธอจะเตะโดนเพื่อน
ไงเด็กน้อย เธออยากจะมาดูลูกหมาไหม
ช่วยฉันได้ไหมขาของฉันหัก
เมื่อมีคนแปลกหน้ามาคุยกับเธอตะโกนไปดังๆ
ไม่หนูไม่ไปกับคุณไม่หนูไม่รับมันไม่ไปให้พ้น
เธอต้องเรียกร้องความสนใจ
โอเคครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องระวังนะเวลาเราอยู่ในบ้านนะครับเวลาเราเล่นเราต้องระวังสังเกตได้ดีนะครับอย่างแรกที่ต้องระวังเลยคือ ปลั๊กไฟนั่นเองนะครับถ้าไม่มีปลั๊กเสียบเอาไว้เด็กๆอย่าไปจับเล่นนะครับถ้าจับเล่นปุ๊บเป็นยังไงไฟช็อตนั่นเอง จะทำให้เราเจ็บนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปจับมือเปียกๆก็ห้ามไปจับสวิตช์นะครับอาจจะทำให้ไฟรั่วได้ นะ สุดท้ายเนี่ยเราจำไว้ว่าถ้าเราใช้เราก็เปิดไฟนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ต้อง เป็นคนเปิดปิดเองก็ได้นะครับให้ผู้ปกครองปิดให้ดีที่สุดแต่ถ้าไม่ใช้แล้วก็ ปิดไปเลย เมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับ ปลั๊กไฟระวังนะครับมือเปียกหรือตัวเปียกก็แล้วแต่อย่าไปจับนะครับแห้งก็อย่าจับ นะครับไฟจะดูดได้นะครับบอกไปแล้วต่อไป นะครับอยู่ในบ้านสิ่งที่ต้องระวัง โต๊ะตู้เตียงเก้าอี้ทุกอย่างที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับเด็กๆต้องดูให้ดีๆอย่าวิ่งเล่น โดยที่ไม่ดูถ้าไม่ดูปุ๊บเด็กๆสังเกตไหม สิ่งของพวกนี้มันจะมีเหลี่ยมมีสันนะครับถ้าเด็กๆวิ่งชนตุ้ม อย่างแรกเลยนะครับทำให้เด็กๆเกิดบาดแผลได้นะและดูด้วยว่ามีกระจกไหมครับถ้ากระจกแตกโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับอันตราย ระวังไว้ให้ดีๆนะครับมองรอบๆตัว ระวังสิ่งของรอบข้างนะครับก่อนจะวิ่งหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งต่อไปที่เราควรระวังนะครับ พวกของใช้ในบ้าน จานชาม แก้วน้ำ หรือหม้อกระทะอะไรก็แล้วแต่สิ่งนี้ที่พูดมานะครับเล่นไม่ได้นะครับ มันเอาไว้ใช้ทำอาหารใช้กินใช้อะไรนะครับอย่าเอามาเล่นเพราะมันจะทำให้แตกได้ถ้ามันเป็นกระเบื้องนะครับระหว่างจานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับกระทะ มันเป็นเหล็กนะครับอย่าเอามาเล่นนะครับอันตราย นะครับเจ็บเลยนะครับเนี่ยฟังเลย โอ้อันนี้ยังเป็นเหล็กเลยนะครับระวังไว้ด้วยสุดท้าย ของมีคม อันนี้คืออะไรครับ เด็กๆดูซิคืออะไร มันคือเลื่อยนั่นเองนะครับแต่อันนี้มันเป็นไม้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสิ่งของมีคมเช่นเลื่อย ไขควงมีด นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีคมนะครับกรรไกรคัตเตอร์นะครับที่เรานำมาใช้เป็นอุปกรณ์ในการประดิษฐ์อะไรก็แล้วแต่นะครับใช้อย่างระมัดระวังถ้าเป็นไปได้เราไม่ควรจับเลยนะครับเราไม่รู้ว่า มันคมมากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นไปได้ ให้ผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับในวันนี้เนี่ยมาสเตอร์จะพูดถึงความปลอดภัยส่วนใหญ่จะเป็นในบ้านใช่ไหมครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะไปข้างนอกและเวลาเราเล่นเราไปไหนมาไหนเราต้องระวังตัวยังไงเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยนะครับไม่เกิดการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ สุดท้ายมาสเตอร์ลืมบอกไปเลยนะครับคำศัพท์ในวันนี้โหมาบอกจะจบอยู่แล้ว นะครับคำศัพท์ในวันนี้นะครับเป็นคำว่า safety นั่นเองนะครับดูชึบ safety นะครับ S A F E T Y safety นั่นเองคือความปลอดภัยนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ